ถึงเวลาเปิดซอยซุบซิบกันแล้วนะฮะ วันนี้ชาวซอย 9 ครับ จะพาไปดูโฉมหน้า 50 หนุ่มโสดคลีโอประจำปีนี้ รวมทั้งสาวๆ ผู้เข้าประกวดมิสอันเซนเซอร์กันด้วย อาจจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตาม พร้อมกับเรื่องราวดีๆ จากขนมจีนกุลมาศและก็เอียงสิทธาครับ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
หนุ่มหล่อสาวสวยเอียงสิทธาและขนมจีนกุลมาศบุกมาเชิญชวนชาวซอยเก้าร่วมทำบุญด้วยการสั่งจองเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษา สลักพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสองภาพบนเหรียญครั้งแรกของโลก สั่งจองได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์และธนชาต โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดที่แปลกแหวกแนวสุดๆสำหรับ Miss อัลเซ็นเซอร์ นิว ไทยแลนด์ ครั้งที่ 1 เพราะเปิดโอกาสให้สาวแท้และสาวเทียม ขึ้นโชว์ประชันโฉมความงามบนเวทีเดียวกัน เพื่อชิงมงกุฎและเงินรางวัล ส่วนงานนี้สาวแท้หรือสาวเทียมอะไรจะสวยกว่ากัน ตัดสินวันที่ 24 กันยายนนี้ที่ Imperial World สำโรงจ้า
อุ๊ยเลิศ
แต่สำหรับสาวๆ คงถูกใจกับข่าวนี้ เมื่อตัวแทน 50 หนุ่มโสดในฝันจากนิตยสารคลีโอ แวะมาโปรยยิ้มเรียกคะแนนกันถึงที่ แถมแต่ละคนก็ยังหน้าตาดีโปรไฟล์เด็ด แบบไม่มีใครยอมใคร อยากให้ใครชนะเลิศด้านไหนก็เข้าไปโหวตหรือว่าดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของคลีโอได้เลยจ้า
เห็นแล้วหิวอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่เดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตสุดมันของหนุ่มๆ Maroon 5 กันสักครู่ค่ะ
ทาง NineEntertain ก็เมตตาพวกเรามาตลอดนะครับโดยเฉพาะผมก็ต้องขอบคุณมาก ขอให้มีความสุขมากๆขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานความรักสุขภาพนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับผม